ดูบอลนอนกิน Channel ยินดีต้อนรับสายฟุตบอลทุกคนนะครับเสาร์นี้ก็ยังคงอยู่ในศึกบอลลีกชั้นนำจากยุโรปมากมายหลายคู่เลยนะครับคู่ที่เรายกมาในค่ำคืนนี้เป็นคู่หัวค่ำจากในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคริสตัลพาเลซวันนี้เปิดบ้านพบกันมาเยือนของทางหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเตะกันในเวลา หกโมงครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับในค่ำคืนวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคมนี้นะฮะก่อนอื่นที่จะเข้าเนื้อหาคู่นี้ยังไงก็เปรยแนวทางคร่าวๆในคู่อื่นๆกันก่อนนะครับยกกันมาแค่สามลีกนะมีพรีเมียร์ลีกเยอรมันแล้วก็อิตาลีนะครับเอามาเยอะเดี๋ยวมันจะยาวกันไปนะฮะแล้วก็ต่อด้วยการสรุปใน Official Line เมื่อวานนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยคู่คอนเทนต์ของพวกเราเลยนะครับเอาเริ่มกันที่คู่ซิตี้กับฟูลแลมนะครับในเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซิตี้เอาชนะไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ซึ่งการันตีว่าแนวรุกของซิตี้ก็ยังคงหวังผลิตสกอร์กันได้ทุกนัดไปนะครับปัญหาซิตี้ตอนนี้ก็คือกองกลางอย่างโรดี้นะครับที่เจ็บยาวนะครับอาจจะยังจบฤดูกาลก็เป็นได้นะครับส่วนกองกลางที่จะเป็นตัวความหวังอีกตัวอย่างเควินเดอบรอยน์เนี่ยก็ต้องลุ้นฟิตกันอีกรอบหนึ่งนะครับเกมตอนนี้ก็น่าจะต้องเดินกันในส่วนของฝั่งซ้ายขวานะครับซึ่งก็มีล้นเหลือกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแจ็คกิริสเจเรมี่โดกูนะครับเบอร์นาโดซินวาฟิลโฟเดนหรือว่าตัวใหม่อย่างซาวินโยนะครับซึ่งก็จี๊ดมากเร็วมากเหมือนกันและก็ตัวจบสกอร์อย่างเออร์ลิงบราวส์ฮาลันนะครับอ่ะมุกก็คงจะมีเกมซ้ายขวาแล้วก็หน้าเป้านะครับแต่สิ่งที่แมนซิตี้เป็นจุดเด่นในแต่ละนัดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันมาจากแดนกลางนะครับการขาดหายไปของตัวหลักแดนกลางก็ส่งผลต่อแนวรุกซิตี้ในเรื่องของการผลิตสกอร์มากพอสมควรเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าวันนี้ซิตี้จะมีโอกาสความได้เปรียบในการเล่นเป็นเจ้าถิ่นนะครับแต่ของที่เจอวันนี้ก็จัดว่าเป็นของ เหนียวแน่นเหมือนกันอย่างทีมฟูลแลมนะครับเป็นทีมที่ฟอร์มเหนียวแน่นนะครับถึงแม้ว่าจะเสียประตูแต่ก็เสียประตูไม่มากนะในแต่ละนัดนะครับก็แล้วแต่ว่าวันนั้นจะมาแบบฟอร์มเหลวหรือฟอร์มดีนะครับถ้ามาแบบในฟอร์มดีนี่ก็เจาะยากนะครับและในส่วนของแนวรุกฟูลแลมเนี่ยก็มีตัวเด็ดๆเหมือนกันนะครับหน้าอย่างจิมิเนสที่เป็นดาวซันโวนะครับณตอนนี้แล้วก็ปีกขวาอย่างอาดามาตาเร่นะครับซึ่งอาจจะ ต้องจูนฟอร์มกันนิดนึงนะครับซึ่งปีนี้ได้โอกาสลงลงเป็นตัวจริงหลายนัดเหมือนกันนะครับทางฝั่งซ้ายอย่างอเล็กซ์อีโวบี้นะครับกลางอย่างทางสมิธโรนะก็ยังคงเป็นทีเด็ดในส่วนของแนวรุกที่จะปั่นป่วนแนวรับซิตี้ได้นะครับอ่ะโดยรวมแล้วก็เป็นงานที่หนักหน่วงเกมหนึ่งนะครับกับราคาที่เปิดมาณวันนี้นะครับก็คือเริ่มที่หนึ่งลูกครึ่งครบสองกับสองนะครับจัดว่าแพงแล้วก็เสียเปรียบมากๆถ้าจะเลือกซิตี้นะครับคิดว่าฟูลแลมน่าจะยันหรือว่าดึงไม่ให้เกินสองได้นะครับโดยฟอร์มของพวกเขาที่ยังเหนียวแน่นอยู่นะครับคิดว่าไม่น่าถึงสองรองที่ฟูลแลมดีกว่านะครับคู่นี้ก็เน้นบอลรองไปก่อนนะครับสำหรับคู่สามทุ่มคู่แรกนะครับคู่ที่สองอาร์เซนอลกับเซาแธมป์ตันนะครับในส่วนของอาร์เซนอลนี้ถือว่ามีแนวรุกที่ดีและระบบที่ดีเป็นอันดับหนึ่งในใจผมนะตอนนี้นะครับสำหรับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษน่ากลัวทุกนัดนะครับผลิตสกอร์ได้แบบ เกมรุกระบบดุดันมากนะครับถึงแม้ว่าการไม่มีโอเดการ์ดนะครับก็ไม่ได้ส่งผลมากนะตอนนี้ผมว่าระบบเริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มปรับจูนกับการไม่มีโอเดการ์ดนะครับถ้าวันไหนโอเดการ์ดกลับมาได้ผมว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะเป็นทีมที่แบบว่าอัพระดับอัปเกรดได้ดีกว่านี้แน่นอนนะครับพัฒนาได้อีกเยอะนะวันนี้ได้เล่นในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมด้วยนะครับครองความได้เปรียบตรงนี้ไปซึ่งเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับเซาแธมป์ตันนี่เป็นทีมท้ายตารางที่ต้องลุ้นฟอร์มกันหน่อยนะครับก็จะเป็นทีมที่แผ่วปลายนะเป็นทีมที่แผ่วปลายในช่วง เก้าสิบ นาทีนะครับใกล้ๆประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ยถ้านำสมมติว่านำอาร์เซนอลไปหนึ่งลูกเนี่ยก็ยากอยู่นะครับที่จะหวังต้านนะ อ่ะถ้าเอาจากฟอร์มอาร์เซนอลตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าลุ้นเกินเม็ดสามได้เหมือนกันนะครับกับราคาที่แพงไปก็ลุ้นทีมรองอย่างเซาได้เหมือนกันนะครับคู่นี้ผมว่าการเล่นเต็งเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่หนักใจหน่อยนะครับแต่ถ้าผมอยากจะแนะนำคู่นี้อย่างแรกก็คือน่าจะสูงก่อนนะครับอันนี้เรื่องของเต็งก็คิดว่า จะวัดใจหรือว่าจะรอยันอย่างเซาตันก็แล้วแต่จะพิจารณาเพิ่มกันได้นะครับแนวทางการลงทุนคู่นี้ผมขอ safe ไว้ก่อนก็น่าจะเล่นที่สกอร์สูงนะครับคิดว่าน่าจะยิงกันรวมกันประมาณสามลูกขึ้นได้อยู่นะฮะ อ่ะคู่เวสต์แฮมกับอิปสวิชทาวน์นะครับเวสต์แฮมปีนี้ร่อแร่มากนะถึงแม้ว่าจะมีทีเด็ดอย่างจาร์รอดโบเว่นหรือว่าแอนโทนิโอนะครับแต่การจัดแผนแต่ละนัดนี่ rotation เกมกันบ่อยเกินไปนะครับมีที่แบบ rotation ตำแหน่งเดิมก็น่าจะเป็นแค่จาร์รอดโบเว่นนะครับบางครั้งก็จับไปเป็นหน้าเป้าด้วยซ้ำนะครับผลงานแนวรุกก็ทำสกอร์ไม่ค่อยได้เกมรับก็เสียประตูอยู่ร่ำไปนะครับปีนี้เวสต์แฮมจึงดูไม่ค่อยน่ากลัวนะเราต้องบอกว่ายังไม่ค่อยน่าเลือกเท่าไหร่สำหรับทีมต่อของคู่นี้นะครับส่วนที่ประวิทาวนะครับ ก็มีทีเด็ดอย่างเลียมดีแลบนะครับก็เกมรุกก็อาจจะดีมาในบางนัดนะบางนัดก็เล่นแบบดุดันนะครับแต่บางนัดก็ปั้นเกมขึ้นไม่ค่อยได้นะครับก็เป็นสองทีมที่ต้องลุ้นฟอร์มนะครับแต่ก็แปลกเหมือนกันที่เวสต์แฮมมาต่อตั้งครึ่งควบลูกนะครับตรงนี้ถ้าเอาจากราคานะผมว่ากาเวสต์แฮมไปนะครับแต่ถ้าเอาฟอร์มเนี่ยผมก็ยังคิดว่าอิปวิทาวนี้รอยันได้อยู่นะครับไม่แน่อิปวิทาวอาจจะบุกชนะก็ได้นะครับในระดับเวสต์แฮมอาจจะดูดีกว่านะแต่ว่าวันนี้นะครับผมก็ขอวิเคราะห์โดยราคาด้วยเหมือนกันนะครับเวสต์แฮมไม่น่ามาต่อขนาดนี้กับโดยฟอร์มนะคิดว่าน่าจะชนะได้นะครับโดยราคานะครับก็ไม่สนฟอร์มอะไรก็แล้วกันนะก็คิดว่าทีมเด็ดเวสต์แฮมน่าจะทำงานได้ละสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับเพราะว่าเป็นงานเบาที่สุดละนะฮะวัดใจกันไปนะครับสำหรับคุณคอร์ดเวสต์แฮมนะครับ เลสเตอร์กับบอลมัดนะครับบอลมัดนี่เป็นทีมที่แนวรุกบางวันนี่ก็ทำผลงานได้ดีนะครับผลิตสกอร์ได้แบบต่อเนื่อง แต่บางนัดไม่มานี่ก็ฝืดจับแล้วก็เกมรับก็เหลวไปด้วยนะครับเป็นทีมลุ้นฟอร์มเหมือนกันส่วนเลสเตอร์ ผลงานในส่วนของการทำเกมเนี่ย ใจสู้ทุกคนนะครับแต่ว่าระบบเกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสองทีมนี้หวังอะไรไม่ค่อยได้นะ สรุปก็คิดว่าขอผ่านกันไปก่อนนะคู่นี้นะครับแต่ถ้าดูจากราคาเนี่ย ผมแนะนำเป็น เจ้าถิ่นเลสเตอร์นะครับแต่ผมไม่ไม่อยากจะให้ไปแตะเท่าไหร่คู่นี้รับชมเป็นความบันเทิงนะครับผ่านไปก่อนเลยก็แล้วกันนะ อาเบรนฟอร์ดกับวูฟแฮมตันนะครับวูฟนี่เป็นทีมที่ดุดันในส่วนของแนวรุกนะครับแต่ปัญหาคือการจบสกอร์หรือว่าจังหวะสุดท้ายนี่เองนะครับแน่นอนการทำเกมบิวเกมขึ้นหน้าเนี่ย เติมเกมกันได้ดีนะครับแอดนูรี่แบ็กซ้ายนะครับหน้าอย่างมัตติอุสคุนย่านี่ก็โอ้วิ่งไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยกันเดียวทีเดียวนะครับตัวเด็ดอย่างวังฮีชานก็ยังมีอยู่นะครับผมกำลังวุบหวังได้นะแต่แปลกที่มาเป็นทีมรองกับเบรนฟอร์ดนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นสองทีมที่มีทางบอลเดียวกันนะครับก็คือ เดินเกมขึ้นหน้าโดยฝั่งแนวรุกที่ขยันเลี้ยงบอลแล้วก็ไล่บอลนะครับแต่ ก็หวังตัวจบสกอร์นะครับเหมือนเบรนฟอร์ดยังมีทีเด็ดนะครับก็อาจจะไม่แปลกที่จะมาเปิดราคานี้อย่างวิซ่าเอมเบโมนะครับแต่ได้ข่าวว่าวิซ่าเนี่ย วิซ่านี่ป่วยนะครับแต่ไม่แน่อาจจะกลับมาในเกมนี้ก็ได้แนะนำไปดู line up กันก่อนนะครับถ้ากองหน้าของเบรนฟอร์ดเนี่ย กองหน้าของเบรนฟอร์ดเนี่ย ครบชุดอยู่ก็น่าจะเป็นเพิ่มการตัดสินใจในการเลือกเบรนฟอร์ดได้ดีขึ้นนะครับ line up ถึงแม้ว่าจะไม่มีวิซ่ายังมีเอมเบโมเป็นตัวทีเด็ดอยู่นะครับและสถิติ สองสาม นัดที่ผ่านมาเบรนฟอร์ดเนี่ย ยิงนาทีแรกตลอดเลยนะครับน่าจะเขี่ยเปิดบอลแล้วก็รอยิงเลยก็อาจจะมีอีกนัดหนึ่งก็ได้นะครับวันนี้ก็ลุ้นสถิติใหม่ของเบรนฟอร์ดว่าจะยิงนาทีแรกได้หรือเปล่านะครับคู่นี้ทีเด็ดก็มีกันทั้งสองทีมฟอร์มก็ต้องลุ้นกันทั้งทุกนัดเหมือนกันนะครับแต่ราคาที่เปิดมาเนี้ยก็ลุ้นได้ทั้งรองทั้งต่อนะครับแต่สำหรับผมยังชอบขุมกำลังของเบรนฟอร์ดมากกว่านะครับจัดที่ผึ้งน้อยเบรนฟอร์ดเจ้าถิ่นได้เลยนะครับอขอวงไว้ก่อนเดี๋ยวเลยจะลืมนะเดี๋ยวจะลืม เอเวอร์ตันกับนิวคาสเซิลนะครับราคานี้ไม่น่าจิ้มนิวคาสเซิลเท่าไหร่นะครับแต่นัดล่าสุดนิวคาสเซิลก็ตายมาแล้วเนาะสำหรับในการเจอในศึกคาราบาวคัพนะครับต่อไปสองเม็ดกว่ายิงไปแค่หนึ่งนะวันนี้ก็มาต่อแค่ครึ่งลูกกับปอปอนะครับกับเอเวอร์ตันที่ผลงาน แนวรุกเนี่ยทำสกอร์ได้ นะครับแนวรุกนี่ทำสกอร์ได้ทุกนัดนะ ตลอดนะครับโดยความเสถียรในแนวรุกแต่ปัญหาของเอเวอร์ตันก็แนวรับก็เสียประตูเยอะเหมือนกันนะครับอ๋อถ้าจะเอาตรงก็น่าจะลุ้นสูงกันไว้ก่อนนะครับแต่เรื่องเต็งเนี่ยถ้าเอาในเรื่องของราคาผมว่าควรรองเอเวอร์ตันนะครับแต่ในเรื่องของฟอร์มก็ควรต่อนิวคาสเซิลแต่สำหรับผมนะ อาทิตย์นี้นะครับราคาเล่นงานผมบ่อยแล้วผมว่าวัดใจรองไปที่เอเวอร์ตันดีกว่านะสำหรับวันนี้นะครับ ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับดอร์ทมุนด์ฟอร์มแรงมากแต่มาต่อแค่ปอปอนะครับผลงานการเยือนผมต่อเมื่อไหร่นี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเอาวันนี้นะครับราคาเนี้ย ผมว่าเอาจากฟอร์มดอร์ทมุนด์ที่กำลังดีก็ต่อดอร์ทมุนด์ได้แต่ว่าราคาที่เปิดมามันน้อยไปนะครับบวกกับการเยือนดอร์ทมุนด์ที่ยัง เป็นสถิติไม่ค่อยดีของพวกเขานะครับถึงแม้ว่าแนวรุกจะมีพวกอเดยิมี่หรือว่าจูเลียนบันส์นะครับที่คอยทำเกมอะไรอยู่แต่ผมว่ายูเนียนเบอร์ลินก็ยังเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับน่าจะแพ้ในบ้านยากรองยูเนียนเบอร์ลินไปนะครับนะแต่ก็บอลเยอรมันนะนะก็ลองเล่นสูงไปนะครับเบเยอร์เลเวอร์คูเซ่นกับโอสตาคิวนะครับ เป็นน้องใหม่ที่ ยังลุ้นฟอร์มกันอยู่เนาะส่วนเลเวอร์คูเซ่น โอ้โหราคามาวัดใจมากนะ อ๋อผมว่าคู่นี้แล้วแต่นะสำหรับผมเป็นสายวัดใจเล่นเบาๆกันไปนะครับนะถ้าต่อเลเวอร์คูเซ่นก็อัดสูงไปด้วยนะเพราะราคาเปิดมาจัดว่าแพงมากๆนะครับถ้าโอจากสกอร์เนี้ยไม่เฉือนแค่ หนึ่งศูนย์ ก็เลเวอร์คูเซ่นยิงกระจายนะครับแต่ดูจากขุมกำลังในรุกเลเวอร์คูเซ่น แล้วก็ลุ้นไปเลยลุ้นราคาไปเลยวัดใจไปเลยนะครับก็จัดที่ห้างยาเลเวอร์คูเซ่น ไหนๆก็เลเวอร์คูเซ่นก็ รอ double ไปเลยนะครับสูงไปด้วยนะครับ ไวเดอร์เบรเมนกับไฟบวกคู่นี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่อยู่ในระดับเดียวกันมีทีเด็ดแนวรุกกันทั้งคู่นะครับ ก็แนะนำว่าสูงดีกว่านะครับเต็งนี่ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะแนะนำสูงนะครับบอลเยอรมันสองคู่ไปแล้วนะ โบคุมกับวบบวกคู่นี้ผมผ่านเลยก็แล้วกันเนาะขอขีดทิ้งนะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าแข็งแกร่งกันทั้งคู่นะครับ ซังเปาลีกับไมล์ศูนย์ห้านะครับซังเปาลีนี่เป็นน้องใหม่ที่ ผลงานแข็งแกร่งเหมือนกันนะครับแล้วก็วันนี้ไม่แปลกนะมาเปิดเป็นทีมต่อในบ้านนะครับก็ยังการันตีว่าซังเปาลี ชื่อชั้นอาจจะเป็นรองไมล์ศูนย์ห้านะครับแต่ก็ไม่มากนะครับคู่นี้จัดที่ซังเปาลีแล้วก็สูงได้เลยนะครับอาสูงไว้ก่อนเลยนะ สูงไว้ก่อนแล้วก็จัดที่ซังเปาลีนะครับมั่นใจว่าในบ้านยังแข็งแกร่งอยู่อ้อยเดียว เอ้ย กัลโช่เซเรียอิตาลีนะครับก็เป็นสามคู่ที่ผม ผมไม่ค่อยเล่นนะสำหรับอิตาลีนะครับถ้ามีใจหรือว่ารู้สึกว่ามันจะมานะค่อยเล่นนะครับมันเป็นบอลมาเฟียบอลงานบ่อยนะครับ กับทางปาทางลีกลีกเอิงฝรั่งเศสเหมือนกันนะครับบอลงานบ่อย ไม่อยากให้ไปแตะเท่าไหร่นะครับอ่ะแต่อันนี้ผม ผมว่าฟอร์มอะไรเนี่ยก็ยังรู้ๆกันอยู่ว่าทีมต่อเหนือกว่าทั้งสามทีมนะครับแต่ในเรื่องของราคานะผมว่า ในเรื่องของราคาเนี่ย ก็ตามนั้นเลยนะครับ safe สุดก็น่าจะเป็นทีมอตาลันตาส่วนอินเตอร์เอาไว้ก่อนนะถึงแม้ว่าจะฟอร์มดีนะครับถ้าเอาตามราคาคู่อินเตอร์นะอันนี้ผมแบบด้านการลงทุนไปเลยไม่เอาฟอร์มอะไรเลยนะ บอลงานแน่นอนจัดโตริโน่นะครับส่วนอตาลันตาผมว่าลุ้นเจ้าได้นะครับอูดิเนเซ่กับเลเช่ระดับนี้อูดิเนเซ่ดีกว่านะแต่ราคามาครึ่งลูกเนี่ยผมว่า ผมว่าน่าจะออกหน้าเสมอนะผมก็ว่าตามเลเช่ได้นะครับแต่เบาๆกันไปนะบอลอิตาลีนี่ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับอ่ะจบกันไปสามลีกนะครับก็มีรองมีต่อผสมผสานกันไปก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับสำหรับในผลฟุตบอลกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือ ไม่รู้บอลจะออกหน้าไหนเลยนะครับวัน วันอังคารเนี่ยบอลต่อเข้าในสกอร์ที่ขาดหลุดขาดไปเลยนะครับวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสบอลโอ้โหมาดริดแพ้นะครับมาดริดแพ้ทีม ทีมที่ไม่น่าแพ้ไปแพ้อะแล้วก็มาในวันศุกร์หรือว่าวันศุกร์ใช่ไหมหรือว่าวันพฤหัสขอไปนะวันพุธ บาสมาดริดยังแพ้เลยผมว่าหงายกันไปหลายตัวเหมือนกันนะครับวันพฤหัสสเปอร์ก็เสียนะครับแมนยูที่คิดว่าจะแพ้ก็ดันเสมอนะกินครึ่งหรือว่าเจ้ากันไปเออขอไม่ครับอาจจะกินเต็มหรือว่าเจ้ากันไปถ้าใครเล่นแมนยูนะครับแต่ถ้าใครตามปอโต้หงายกันทั้งหมดเลยนะฮะส่วนเชลซีก็เปิดมาแพงสองลูกครึ่งก็ชนะไปแค่ สี่สอง นะครับยิงเยอะแต่ว่ายิงไม่ขาดในเรื่องของราคาก็ไปออกทางบอลรองวันศุกร์ก็เหมือนกันนะครับในส่วนของทางบอลอิตาลีบอลต่อเข้านะครับแต่ว่าในส่วนของทีมทีมมาร์เซยที่ผลงานดีมาตลอดใน ใน อ่าในลีกเอิงฝรั่งเศส ดันเสมอเนี่ยผมพอผมไปแตะบอลพวกบอลงานเนี่ยผมบรรลัยตลอดนะครับผมที่บอกจริงๆก็คือไม่ค่อยแนะนำพวกอิตาลีแล้วก็ลีกเอิงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าจะมาใครใครชอบที่สถิติหรือว่าฟอร์มอะไรเนี่ยผมแนะนำไปพวก พรีเมียร์ลีกนะครับอันนี้เล่นยังยังยังประเมินว่าต่อหรือรองนะครับบางวันก็เอาราคามาเทียบว่าเป็นบอลงานได้หรือเปล่าส่วนบอลบุนเดสลีกาเยอรมันอย่างน้อยก็กินสูงไว้ก่อนได้ไม่ว่าจะสูงแรกสูงเต็มเกมส่วนเต็งเนี่ยก็ต้องไปเทียบกับราคากันอีกนิดนึงนะครับถ้าผมเล่นแบบมั่นใจก็จะแค่พรีเมียร์ลีกกับบุนเดสนะแต่ตัวอื่นก็ขอบนบนกันไปนิดนึงนะครับอ่ะก็จบกันไปแล้วสำหรับในส่วนของแนะนำคู่อื่นแบบคร่าวๆนะครับไป จับจิ้มพิจารณาเพิ่มเติมกันได้นะครับต่อไปเรามาสรุปคู่ เมื่อวานก่อนสำหรับใน Official นะครับแน่นอนนะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศส เสียเต็มครับเสมออองเซเป็น หนึ่งหนึ่ง สำหรับมาร์เซยนะครับทั้งนั้นที่ฟอร์มดีแล้วก็บวกกับการเล่นในบ้านขุมกำลังอาจจะดูดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับก็ต้องบอกเต็มปากเลยว่าบอลงานด้วยแหละนะครับเสียเต็มนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นเอาบวกกับกับบักสูงสามเอาบวกชนะไปได้ สองหนึ่ง นะครับก็เจ้ากันไปเมื่อวานผลกำไรไม่มีนะครับเป็นขาดทุนเอาวันนี้ก็มาลุ้นกันใหม่น่าจะจัดสเต็ปหนึ่งบินแล้วก็เต็งสองบินนะใน Official นะครับมาติดตามกันได้ แอท บี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ แอท บี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ก็จะได้รับแนวทางผ่านด้านการลงทุนของผมนะครับมาร่วมชะตากรรมหรือแยกชะตากรรมก็แล้วแต่โดนใจจัดขัดใจผ่านกันได้แต่สิ่งที่สำคัญคือลงทุนด้วยทุนที่มีหรือว่ากำลังที่มีนะครับอย่าเกินตัวเดี๋ยวจะหัวร้อนนะแนะนำกันได้เท่านี้นะครับอ่ะต่อด้วยคู่คอนเทนต์ของพวกเรานะครับพาเลสกับลิเวอร์พูลนะครับ อ่าฟอร์มพาเลสผมดูแต่ละนัดนะไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยนะครับบิ้วเกมใส่ทีมอื่นก็ไม่ได้แนวรับก็อ่ะอาจจะ เหนียวแน่นในบางนัดนะครับแต่บางนัดก็ ไม่เอาเหลวไปหมดเลยนะครับถ้าเอาฟอร์มโดยรวมเทียบกับทีมอย่างลิเวอร์พูลแล้ว ผมว่าพาเลสน่าจะเละนะครับยิ่งบวกกับที่ปีก่อนเนี่ยไปดับฝันการลุ้นแชมป์ลิเวอร์พูลนะครับที่พวกเขาอ่ะบุกชนะได้ ศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมและลิเวอร์พูลก็หมดการลุ้นแชมป์ไปเลยนะครับหลังจากนั้นลิเวอร์พูลไปเจอเอเวอร์ตันก็แพ้อีก เสมอหรือว่าแพ้นี่แหละ ก็ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ลุ้นแชมป์ในนามของเจอร์เก้นคล็อปเลยนะครับก็มีแรงแค้นฝังหุ่นนิดนึงสำหรับในฐานะแฟนหงส์นะครับไม่รู้ว่านักเตะจะแค้นหรือเปล่าเอามาลงนัดนี้ก็ดีเลยนะครับจะได้กินขาดกันไปเลยเนาะอ่ะโอเคนะครับแรงแค้นลิเวอร์พูลยังมีอยู่จากฤดูกาลก่อนที่ไปดับฝันแชมป์ของพวกเขานะครับและอย่างที่สองนะครับรูปร่างเกมของพาเลซปีนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ปั้นเกมใส่ทีมอื่นไม่ได้จะหวังสกอร์จากพาเลซเนี่ยผมว่ายากนะครับวันนี้อาจจะได้เห็นลิเวอร์พูลชนะแบบ ไร้สกอร์นะครับชนะแบบขาดลอยแบบไร้สกอร์ของพาเลซแน่นอนอาจจะเป็นแบบนั้นได้อยู่นะครับแต่สิ่งที่พาเลซที่แบบผมอ่ะอาจจะจับตาดูแบบทุกนัดนะ มันเป็นทีมที่ระบบเกมอ่ะทำให้ทีมอื่นแม่งเฉื่อย ผมผมดูแมนยูแข่งกับพาเลซอ่ะแมนยูก็บิ้วเกมได้ดีนะแต่ว่ามันจะทำให้ทีมอื่นอ่ะมันเหมือนบอลที่มีระบบไปเล่นกับคนที่ไม่มีระบบ มันทำให้เกมที่มีระบบงงประมาณเนี้ยเหมือนใครที่เล่นเกมบอลแข่งกันอ่ะเจอกับคนที่เล่น ปกติอ่ะเป็นเป็นคนทั่วไปที่เล่นแบบระบบที่ดีแล้วมันก็จะพอต่อสู้ต่อกรได้บางครั้งก็ชนะบ้างแพ้บ้างนะครับแต่บางคนที่แบบเพิ่งหัดเล่นหรือว่าเล่นไม่เป็นแต่มาเล่นกับเราเนี่ยส่งบอลมั่วอะไรไม่รู้อะ แบบเกมเราเลยไม่ประติดประต่อ แล้วก็บางครั้งเขาเราอาจจะแบบพลิกล็อกไปแพ้คนที่กำลังถือจอยใหม่ๆก็เป็นได้นะครับอันนี้ผมก็จะบอกว่าพาเลซจะมีทรงแบบนั้นเหมือนกันนะครับแต่รูปเกมอะหวังอะไรไม่ได้หรอกนะครับปั้นเกมขึ้นหน้าไม่ได้แผงรับก็มีปัญหานะครับต่อบอลครองบอลกันก็ไม่เกิน สามสี่ จังหวะนะครับพาเลซนี่เป็นทีมที่แบบไม่น่าเรื่องจริงแต่ว่าสิ่งที่อาจจะต้องคิดนิดนึงก็ว่า ไอ้ไอ้ที่ไม่เป็นระบบของเขาเนี่ยแหละเป็นจุดดีนะครับบางครั้งแบบเตะทิ้งเตะขว้างต่อบอลขึ้นหน้าเตะไปงั้นแหละจนลิเวอร์พูลแบบ เชื่อมเกมไม่ติดนะครับความ flow มันหายไปลิเวอร์พูลก็เลย บางครั้งฟาวบ่อยนะครับลิเวอร์พูลอาจจะเป็นทีมที่เสียเปรียบในเรื่องของระบบแบบนี้ก็คือ ฟาวบ่อยความ flow ลิเวอร์พูลหายไปการประติดประต่ออะไรมันก็หายไปด้วยนะครับความเป็นลิเวอร์พูลมันก็หายไปผมก็จะกลัวเป็นแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่าพาเลซเจอกับทีมไหนมักจะทำทำรูปทรงแบบนี้เลยเหมือนเป็นการ smooth ให้ทีมอื่นมาเฉื่อยกับตัวเองนะครับอ่ะแต่ในเรื่องของการทำเกมการการคุมทีมยังไงผมก็ต้องยกว่าลิเวอร์พูลทีมเยือนน่าจะเป็นฝ่ายที่เก็บชัยได้นะครับแต่ก็ต้องไปรู้นะว่าวันนี้จะเป็นเกมแบบอืดอาดยืดยาดเฉยๆหรือว่า จะเป็นเกมที่ฟาวบ่อยไม่ประติดประต่อกันทุ่มบ่อยเปิดมุมบ่อยจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าตรงนั้นก็ไม่เข้าข้างลิเวอร์พูลเท่าไหร่ที่จะให้กินขาดกับราคาที่เปิดมาแต่ก็อีกทางหนึ่งนะครับจบจบกันไปที่ระบบลิเวอร์พูลดีกว่าแล้วก็เอาชนะไปแบบสบายนะครับบวกกับแรงแค้นฝังหุ่นในปีก่อนด้วยนะก็อาจจะเป็นไปได้แบบนั้นทั้งสองแบบนะครับแต่ที่มันน่าจะเกิดขึ้นเยอะก็คงจะเป็นของทางฝั่งลิเวอร์พูลบุกแล้วก็เก็บชัยตามฟอร์มไปนะครับเพราะวันนี้ถ้าเทียบกับงานที่เจอมาในแต่ละนัดก็คือน่าจะเป็นงานง่ายที่สุดนะครับลิเวอร์พูลมาในขุมกำลังเต็มน่าจะ full team นะครับแต่สิ่งที่ผมห่วงก็น่าจะเป็นของตำแหน่งของโซบอสไลนะครับเขาเป็น playmaker ที่ วิ่งทั้งเกมนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังเนาะบางนัดก็อาจจะมีอาการเหนื่อยล้านะครับอ่าคงอยากอยากจะเอาพักบ้างนะครับอยากจะเอาพักบ้างหรือว่าอยากพักเหมือนบูโน่ไปเลยนะครับใบแดงสองนัดติดไปนะฮะอ่าก็เป็นห่วงตำแหน่งสบอสไลน์นะครับบางนัดเหนื่อยล้าจริงๆเขาก็จ่ายบอลผิดพลาดบ่อยเหมือนกันซึ่งลิเวอร์พูลจะหวังเกมจากแดนกลางนะครับถ้าสบอสไลน์ ไม่เล่นฟอร์มตกก็ซ้ายขวาก็ไม่ค่อยได้บอลหน้าเป้ายิงไปใหญ่เลยประมาณนี้นะครับถ้าสบอสไลน์เชื่อมบอลกับพวกซาร่าดีอาร์สอะไรดีก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรหรือมันก็จะเข้าทางในระบบเกมลิเวอร์พูลกันไปนะครับอ่ะก็เข้าสู่ในส่วนของ line up กันเลยนะสำหรับคู่นี้นะครับ ทาง คริสตัลพาเลซจะ rotation ในส่วนของแผงหลังไปเยอะพอสมควรนะครับเฮนเดอร์สันเป็นผู้รักษาประตูนะครับหลังสามมาร์เกฮีนะครับเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลว่าจะเป็นคนที่จะไปแทนตำแหน่งฟานไดในอนาคตนะครับลาโคริกส์ลาลาโคริกส์นะครับยืนคู่กับทางเชโลบาอดีตกองหลังทางเชลซีนะครับกลางสี่นะครับมิเชลเลมาวาตันแล้วก็มูนอสนะครับมูนยอสอ่ะผมอ่านว่ามูนอสนะแต่ในคนภาคบอกมูนยอส หน้าสามนะครับเอเซ่ซานะครับแล้วก็ แล้วก็ทางมาเตต้านะครับมาเตต้านี่ไม่ค่อยได้บอลเลยนะเนื่องจากระบบเกมของพาเลซปีนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเหลวมากๆกองกลางทำเกมไม่ได้มาเตต้าก็เป็นที่เป็นคนที่ ต้องรับผลกรรมตรงนั้นไปนะครับก็คือไม่ค่อยได้บอลไม่ค่อยได้จบสกอร์นะครับปีนี้ก็เลยไม่ค่อยเห็นมาเตต้ายิงเนาะไม่เหมือนกับฤดูกาลก่อนนะครับเดี๋ยวปีนี้ก็ยิงได้แค่สองเม็ดเองนะครับโดยรวมแล้วก็ยังถือว่าต้องลุ้นฟอร์มกันนิดนึงพาเลซนะครับไม่รู้จะมาดีมาร้ายแต่ถ้าเทียบกับในทุกๆนัดที่ผมเคยดูถ่ายทอดสดนะเหลวนะครับเหลว อ่าลิเวอร์พูลต่อนะครับเป็น full team ของพวกเขาอลิสันเบเกอร์นะครับผู้รักษาประตูหลังซีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับคนนี้ก็มีข่าวนะครับกับเรอัลมาดริดว่าติดต่อมาแล้วนะครับซึ่ง ผมก็ ห้าสิบ ห้าสิบ เหมือนกันนะครับรู้สึกว่าเขา ผมว่าลิเวอร์พูลต้องเกลี้ยกล่อมกว่านี้ถ้าอยากเอาเขาอยู่นะครับจะเพิ่มค่าตัวหรือว่า ไปขอร้องเขาหน่อยนะเขาก็ออกจากอีโก้นิดนึงนะครับทางมาดริดติดต่อมาซึ่งผมก็เสียดายนะครับเพราะว่าติดตามดูอเล็กซานเดอร์โนตั้งแต่เปิดบอลทิ้งบอลขว้างครับแต่ตอนนี้เป็นคนที่เปิดฟุตบอลเออเปิดบอลเนี่ย cross บอลเข้าไปเนี่ยแม่นมากก็เสียดายนะครับที่จะต้องถ้ามาออกไปอยู่มาดริดณตอนนี้นะครับอยากให้อาโนอยู่กับลิเวอร์พูลยาวๆเหมือนกันนะครับอ่ะแบ็คขวาอเล็กซานเดอร์โนซ้ายโรนดูเบอร์สันนะครับกลางเป็น ส่วนทางเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับเป็นเวอร์จิลฟานไดแล้วก็อิบราฮิมาโคนาเต้นะครับในส่วนของกลางโฮมิดฟิลด์ลากบอลขึ้นหน้าโดยกราเฟนแบกน้องกราฟนะครับแล้วก็แม็กกาและแม็กอลิสเตอร์นะครับหน้ารุกสี่ตัวเหมือนเดิมนะครับดีเอโกโจต้าหน้าเป้านะครับขวาซาร่าซ้ายกักโปนะครับพักดีอาร์สไปก่อนแล้วก็ สปอตสไลน์นะครับเดินเกมเป็น playmaker แดนกลางนะครับครบเครื่องสำหรับลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับอ่ะก็ อ่าอ่าผมว่าถูกต้องนะที่เอากักโปลงวันนี้ถ้าเป็นเอาจริงเพราะว่าในเกมที่เจอกับเอซีมิลานอ่ะมันจะเป็นทีมที่ตั้งรับ ตั้งรับลึกไปอ่ะมันจะเข้าทางกัปโปนะครับแต่ทีมไหนที่เปิดเกมใส่ใช้ดีอาร์ตโอเคอันนี้ผมว่าใช้กักโปถ้ากักโปมันจะถนัดถนัดเกมที่มันเปิดรับ เปิดรับที่แบบ ลึกไปอ่ะยังอยู่ในฝั่งแดนตัวเองเกินไปอ่ะกักโปจะเป็นคนที่ถนัดอย่างนี้ครับแต่ถ้ากักโปเล่นแบบระบบเกมเร็วอาจจะถ้าเทียบกับดีอาร์ตผมว่าดีอาร์ตน่าจะเชื่อมและ flow กว่าเพื่อนๆกว่ากักโปนะตรงนี้ผมว่าถ้าทางพาเลซนะครับแก้ไขเกมโดยการตั้งรับเกินไปหัวหน้าก็จะเสร็จฝั่งซ้ายกักโปนะครับถ่ายเทบอลทางซาร่าด้วยได้เหมือนกันนะผมว่าลิเวอร์พูลนี้ดูจากแผนแล้วผมหวังได้นะครับผมว่ากักโปน่าจะยิงประตูได้ฟันธงนะอ่ะโอเคนะครับมาดูในส่วนของผลงานนะครับพาเลซก็เป็นการยันนะครับเสมอเชลซีนะครับเห็นไหมเจอเชลซีเกมเชลซีวันนั้นก็ดึงเชลซีให้ เฉื่อยกันไปนะเชลซีก็เหมือนจะเล่นไม่ออกวันนั้นผมว่าเชลซีมาฟอร์มไม่ดีนะครับกลับมาเจอแมนยูก็แบบนั้นเลยนะครับแมนยูทำอะไรไม่ได้ศูนย์ศูนย์แมนยูพยายามสร้างเกมแต่ว่าพาเลซเนี่ยจะดึงให้แมนยูแบบติดติดขัดขัดจังหวะตะกุกตะกักเฉยๆ พาเลซเป็นสายดึงแบบนั้นเลยนะอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาถนัดในเรื่องนี้จริงนะอ่ะเสมอเชลซีเสมอเลสเตอร์ชนะควีนพาร์คนะครับแล้วก็เสมอแมนยูแต่ล่าสุดเนี่ยมาเจอ ฟุตบอลไม่มีทรงเหมือนกันด้วยนะ อย่างเอเวอร์ตันอ่ะก็ถือถือว่าถูๆไทยๆกันไปเอเวอร์ตันชนะไปได้ สองหนึ่ง ส่วนลิเวอร์พูลก็เก็บชัยได้ทุกนัดไปนะครับเจอนัดเจอไม่ไม่ไม่เจอเกมใหญ่ไปผมว่าลุ้นได้ทุกนัดนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะอ่ะก็มาดูในส่วนของ ผลงานอันดับตารางคะแนนตอนนี้หนาวนะครับลิเวอร์พูลอยู่สิบมีอยู่อันดับหนึ่งมีสิบห้าคะแนนนะครับถ้าชนะนัดนี้ก็เป็นจ่าฝูงต่อไปนะครับเป็นสิบแปดคะแนนส่วนคู่อาร์เซนอลกับซิตี้ก็ลุ้นสำหรับเด็กของผมก็ลุ้นให้แพ้หรือเสมอนะครับจะได้ไม่ต้องตามตูดมาเยอะเนาะ ส่วนทางพาเลซอันดับสิบแปดนะครับมีแค่สามคะแนนจากหกนัดนะครับสามคะแนนนี้ได้จากการเสมอทั้งนั้นเลยนะครับ อ่าก็ต้องบอกว่าดูอันดับแล้วยังไงลิเวอร์พูลก็เหนือกว่านะครับอ่ามาดูผลงานการเจอกันลิเวอร์พูลสิบเจ็ดครั้งนะครับที่ชนะนะชัยก็มักไปอยู่ที่ลิเวอร์พูลแหละนะครับพาเลซห้าครั้งแล้วก็เสมอสามครั้งนะครับเอาสถิติรวมหน้าบอลก็คงต้องออกไปทางลิเวอร์พูลนะครับเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็พาเลซชนะ นะครับในในเปอร์เซ็นต์นี้นะแล้วก็อีกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการเสมอนะครับแต่เอาโดยรวมในตอนนี้ฟอร์มตอนนี้ก็คงจะบอกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ลิเวอร์พูลชนะน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเสมอสิบแล้วก็พาเลซชนะสิบถ้าไม่พลิกล็อกกันเกินไปนะครับซึ่งมันก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดทางพาเลซเหมือนกันเพราะว่านัดล่าสุดเนี่ย ในยุคที่ลิเวอร์พูลฟอร์มดีมากๆเลยนะครับคือเจอร์เก้นคล็อปในท้ายฤดูกาลนะครับแล้วก็มีความกดดันที่จะต้องเอาแชมป์ด้วยนะแต่พาเลซดันชนะนะครับเพราะว่าแรงแค้นตรงนี้ส่งผลต่อนัดนี้แน่นอนนะครับแต่ก่อนหน้านั้นก็เป็นฝ่ายที่ลิเวอร์พูลเก็บชัยนะครับชนะกับเสมอนะถ้าว่าดูจากห้านัดหลังก็ถือว่ามีสิทธิ์ออกทางฝั่งคริสตัลพาเลซเหมือนกันนะครับเพราะว่าในสถิติที่ใกล้ปัจจุบันที่สุดเนี่ย ทำดีที่สุดก็คือชนะนะครับรองมาคือเสมอก็บ่อยเหมือนกันแล้วก็ลิเวอร์พูลชนะมีขาดอยู่นัดเดียวนะครับอ่ะก็ต้องบอกว่าหลังๆมาในลิเวอร์พูลก็ไม่ค่อยดีกับพาเลซเท่าไหร่สถิติกับลิเวอร์พูลนะครับอ่ะในสถิติที่ไม่ดีก็ต้องมาดูราคากันนิดนึงนะครับครึ่งครบลูกกับหนึ่งลูกโอ้โหราคานี้ผมต้องบอกว่า อาจจะเป็นบอลงานก็เป็นได้แต่ผมว่าลิเวอร์พูลไม่แพ้หรือว่าเสมอแน่นอนนะดูจากทรงณตอนนี้นะครับ ก็คงจะไม่เกิดสถานการณ์แบบนั้นนะครับผมว่าถ้าต่อไปหนึ่งลูกก็เจ้าไม่มีปัญหาสองลูกก็กินเต็มเงินไปนะครับถ้าจะลุ้นพาเลซผมว่าเหนื่อยผมว่าเหนื่อยผมว่าไม่น่าลุ้นอะทรงดูไม่มีทรงด้วยนะครับแต่สิ่งที่ลุ้นได้กับพาเลซก็น่าจะเป็นสายดึงให้ทีมอื่นเฉื่อยไปด้วยนะครับก็ใช้แท็กติกโดยการตัดเกมฟาวล์บ่อยๆเพื่อให้ทีมอื่นไม่ทีทีมที่มีแนวรุกที่ดีไม่ต้อง flow เกมของตัวเองมากถ้าเป็นแบบนั้นก็เข้าทางพาเลซนิดนึงอาจจะเข้าทางราคาด้วยนะครับแต่ว่าโอกาสแบบนั้นผมว่ามันยากนะโดยขุมกำลังที่ full team กับลิเวอร์พูลแล้วก็ต้องช่วงที่ไม่ค่อยมั่นใจในส่วนของแนวรุกด้วยนะครับสิ่งที่ลิเวอร์พูลอาจจะกินไม่ขาดก็คือเวลานำแล้วเนี่ยมักจะซ้อมเกมสวนนะครับหรือว่าเกม direct บอลข้างหน้าแบบเร็วเกินไปเน้นเร็วแต่ไม่เน้นแม่นนะครับถ้านำหนึ่งศูนย์แล้วจะเริ่มจ่ายบอลแบบ ช่างมันขอให้บอลไปข้างหน้าพอประมาณนี้นะแล้วก็ถ้าแม่นกว่านี้มันก็สกอร์ไหลแต่โดยรวมมันจะไม่แม่นนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแหละวันนี้เหมือนเดิมนะซ้อมเกม direct บอลด้วยจังหวะที่น้อยนะครับของยุคอาร์เน่สล็อตนะครับอ่ะลองดูนะถ้าลิเวอร์พูลนำไปก่อนนะครับ ก็แน่นอนนำเสร็จก็จะพยายามสวนกลับวางบอลยาวแล้วก็ direct บอลไปข้างหน้าให้เร็วที่สุดโดยน้อยจังหวะนะครับก็จะพยายามสร้างเกมแบบนั้นนั่นแหละนะครับแต่สำหรับผมมันก็ดีแหละผมชอบมันดุดันดีแต่ว่ามันขอให้แม่นกว่านี้หน่อยได้ไหมก็น่าจะโอเคกว่านะครับบางครั้งก็แม่นนะแต่ว่าซาร่าจบไม่ได้ดีอาร์จบไม่ได้โจ๊กเกอร์จบไม่ได้หลุดไปสี่ตัวสี่ต่อสองเนี่ยก็ยัง กึกกึกกักกักกันนะครับโดยจังหวะสุดท้ายเนาะลิเวอร์พูลก็ยังมีที่ติอยู่นะครับสำหรับยุคอาร์เน่สล็อตยังจูนกันไม่ติดแต่สิ่งที่เป็นโดดเด่นก็คือบอล direct ไปข้างหน้าโดยจังหวะที่น้อยแล้วก็ทะลุช่องได้ดีนะครับอ่ะตรงนี้ก็ลุ้นลิเวอร์พูลได้นะครับ ผมว่าไม่ต้องไปดูอะไรมากนะผลงานในบ้านพาเลซหรือว่าอะไรก็ตามนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ไปทุกๆอย่างทางลิเวอร์พูลหมดแล้วนะครับต่อหนึ่งลูกผมว่าไม่เสียหายเนาะก็สรุปเลยก็แล้วกันนะ วันนี้ลิเวอร์พูลมาต่อหนึ่งลูกผมว่าไม่เสียหายนะครับ ก็น่าจะชนะได้นะไม่น่าเสมอด้วยไม่น่าแพ้ด้วยก็จัดที่ไม่น่าพลิกล็อกแพ้นะครับโดย หลายๆอย่างในข้อมูลในวันนี้คือลิเวอร์พูลได้เปรียบทั้งหมดเลยนะครับบวกกับแรงแค้นปีก่อนด้วยผมว่าน่าจะมีสกอร์ที่ขาดให้เห็นนะครับราคาเปิดมาล่อให้เราไปลองนะครับผมว่าไม่ไม่ลองไม่เอาไปตามมาละขอเล่นต่อลิเวอร์พูลไปเลยนะไหนๆก็ต่อลิเวอร์พูลนะครับด้วยแรงแค้นผมว่าย้ำย้ำสูงสูงเต็มเกมเข้าไปด้วยนะครับอ่าส่วนส่วนพาเลซใครจะลุ้นนะผมก็ต้องบอกว่ามันเป็นสาย ดึงทีมอื่นให้เฉื่อยถ้าเข้าทางพาเลซทำแบบนี้นะ ดึงทีมอื่นให้เฉื่อยทำพยายามทำให้จังหวะทีมอื่นไม่ flow ก็คือฟาวบ่อยเตะออกบ่อยเนี่ย ก็อาจจะออกหน้าเสมอลุ้นไปที่พาเลซได้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยจริงๆนะครับลุ้นลิเวอร์พูลดีกว่าไม่อยากเหนื่อยก็มาลุ้นลิเวอร์พูลดีกว่านะถึงแม้ว่าจะเยือนนะครับ จัดลิเวอร์พูลสูงนำเกมเข้าไปด้วยนะครับจบกันไปแล้วนะครับสำหรับคุยก่อนเกมคู่หัวค่ำพรีเมียร์ลีกวันนี้นะครับพาเลซกับลิเวอร์พูล หวังว่าจะเป็นประโยชน์และความบันเทิงสำหรับผู้ที่รับฟังและลงทุนในด้านนี้นะครับยังไงก็ฝาก support ในการกดไลค์กด Follow เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็มาติดตามไลน์ก็ได้ แอท บี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับแล้วก็ฝาก เพจด้วยนะถ้าไปติดตามนะครับผมลงข่าวทุกวันแหละนะครับข่าวที่ ถ้าไปดูข่าวที่อื่นก็จะอธิบายเยินเยอะนะครับสำหรับผมก็จะมาสรุปเป็นข้อความสั้นๆนะครับอาจจะก๊อปเข้ามาบ้างนะเอารูปเอาข้อความก๊อปเข้ามาบ้างถ้ามันเป็นรายละเอียดที่สำคัญนะครับแต่ผมก็จะพยายามอ่านทั้งหมดแล้วก็สรุปเป็นข้อความสั้นๆให้ทุกคนอ่านข่าวแบบสั้นๆฉับไวเข้าใจกันนะครับไปติดตามที่เพจที่ ดี บี เอ็น จี นะครับแท็บ space bar นะครับ ดี บี เอ็น จี ฟุตบอลนิวนะครับหรือว่ามันจะมีลิงก์ที่ผมเชื่อมไว้ข้างล่างที่ description นะครับแตะเข้าไปข้างนั้นแล้วก็ฝากไปติดตามเพจกันด้วยนะครับ ดี บี เอ็น จี ฟุตบอลนิวลงข่าวสารแล้วก็แนวทาง คู่คอนเทนต์วันนี้ในทุกๆวันนะครับวันนี้คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับฝากทุกๆช่องทางเลยนะ Official Page แล้วก็ YouTube Channel ช่องนี้ด้วยนะครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ